ฮัลโหลสวัสดีฮะ นี่ ทำคลิปใหม่ คลิปเก่าโดนก๊อปแอดมินกลุ่มแม่งก๊อปไปรู้นะใครแอดมินกลุ่มอะ เดี๋ยวบังก่อนบังก่อน เฮ้ยร้องอะไรร้องอะไรร้องอะไรใครเป็นไอ้นี่เป็นเฮ้ยถอยดิ ใครเป็นใครเป็นมีเปล่าอ๋อไม่มี อันนี้คือมา test ปืนนะปืนนี้ยิง สี่นัดตายเขาบอกงี้ยิงมัมมี่สี่นัดตายแต่มัมมี่ฮีโร่ไม่รู้ตายเปล่า ก็คือ เอ้ยอย่าขวางดิ เขาที่แล้วก็ทำไปแหละแต่โดนแอดมินกลุ่มแม่งก๊อปคลิปไปแล้วแม่งไม่ลงเครดิต โคตรเหี้ย บอกเลยโคตรเหี้ยเอ้ยมัมมี่ฮีโร่มา มัมมี่ฮีโร่มา โหนัดเป็นพัน นัดละ1,200นัดละ1,200นัดละ1,200เอาดิ สู้ปะล่ะ นี่ฮะปืนพีมหาแรงเอ้ยเอาดิเอ้ยเฮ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 ้ยโอ้โหเป็นหมดเลยเป็นหมดเลย โอ้งั้นขอแค่นี้ครับเนี่ยมีคนเดียวปลาดุก OVO นะฮะ Facebook ก็บิวงประเทศสมายนะฮะแค่นี้ไปแล้วบายจวิง